นี่ครับมา เรามาออกรถเต้กันกันนะครับ นี่ครับออกให้นั่งทุนนะครับ <laughs> นั่งทุนว่านั่งทุนอยากได้รถเต้ดอง
อยากกอกครับ
นี่นะครับอยู่กันที่ศูนย์กูโบต้านะครับเย้เดี๋ยวมาเลยรถเต้มาเลยรถเต้ นี่ครับเรามาเลยรถเต้กัน อ่านั่งนั่นสนใจรุ่นไรครับ อ่ามาเลยรุ่นไรไม่รับ
เอาอีผูผู
<laughs> ไอ้นุ่มรถยนต์
สวัสดีครับ อ่าน่าจะลงเลย
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวให้พี่เขาบอกนะให้พี่เขาบอกว่าไม่น่าจะตรงนี้ได้
เออนี่เบอร์พี่นั่นเบอร์ยังติดต้อย
ตั้งแล้วกูต่อย
อ๋อ
ส่วนคนรถต่อยอยู่ดิ
ได้อยู่อ่ะเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับ ในรถใต้ตัวเองครับตัวเองเยโด นี่ครับเรามาลงเวทีกันครับ มาลงเวทีครับ รุ่งเรืองบริการ นะครับเราไม่ใจมาเล่รถไอ้นั่งทุนครับไม่ใจนะ <laughs> ผู้เขียนแม่ง <laughs> เกือบไปเร็ว <laughs> นี่ครับนั่งน่าจะต้อยรถครับ เต็มลำ เวลาตีหกครับ ต่อมาต่อมาต่อมา ตรงตรงเลยตรงตรงเลย ตรงเลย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  อ่าตัดเลยตัดเลยตัดเลย ลงตรงเลย แล้วก็ตั้งตรงไหนเนี่ย ก็ก็ตั้ง ตั้งงู
ได้เดี๋ยวเราอย่ามาเลยนะ
ไม่รู้ก็ตั้งตรงไหน
ไหนว่าไปไหน
น้าแม็กครับน้าแม็กมาตัวเดียว
โอ้น้าแม็กตามมันดีละ
ครับ ได้ก่อนนะ
พี่ตรงนี้กลับก่อนนะ
ใจเจอกันนี่ไหมตุน
จัดการเนี่ย
ลองกลับเลยสิ
จัดการเนี่ยเดี๋ยวได้อยู่
นี่ จักกันเนี่ยผม เอวาริบ
อย่ามาตีก็นะ
เหลือน้อยไอ้นู่น ไอ้นู่นมันอยู่ไหนวะ
แล้วก็
หรือว่าเอ๋เอ๋กว่ากว่าวะ
นี่อยู่
น่าจะเอ๋กว่ากว่าไม่แป้งเอ๋มันดู
อืมอยู่แต่บนรถ
อยู่ต่ำนู้นบนนู้น ว้าว วานัด ว่านัดจะ ให้เขาปิดเองอ่ะ <laughs> อ่าอะไร ตัวเอง ได้เร่งได้เร่ง
ช่วยช่วยช่วยจับเบียร์เลย
ไหนว่ายัง
ไป
จี
ไป
นี่ไหนว่ากับไหนว่า ฮะ นุ่งเคย นี่เคย นี่เคยเห็นเสื้อแดง ติดตั้งได้เรียบร้อย ตรงงาน อ๋อในตรงละ อ๋อไม่ปลื้อเลยไม่ปลื้อเลย
จับด้วยจับด้วย
จับจับจับ
จับเลย
อ่านายวัวขึ้นไปเทศเลย อ๋อนี่ไหนว่ารถ อ่าครับครับ ก็ใช้เวลาไปไม่กี่นาทีนี่เพิ่งตีหก สามสิบหกเลย สามสิบหกนาทีตีว่าตั้ง น่าดีกีตาร์เอาแนวแนวแนว <laughs> คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด อ๋อโทโร่กัน
เมื่อเรานั่ง
อ๋ออันบายบาย
ที่คนไหนไว้นะอยู่เนี่ย
กลองตาแต่ตาลังเลย
เออ
เอ็มเอ็มตัวเอง เวทีแสดงสดครับ
เจ้า
ประมาณหกเมตรเจ็ดเมตร
ตัดขาล่างนี้
อ๋อขึ้นเจ้าไป
ตัด ที่ตัดตัดตั้งตั้งตั้งคือเลย นี่มันกินได้นุ่มเลยตรงกลางหนอง
นอกจากตังตรงเนี้ย
อันนู้นตักว่าอยู่ตานู้น